กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะครับของกองกำลังนเรศวรได้นำป้ายข้อความเตือน3ภาษาครับเนี่ยฮะ มีทั้งภาษาไทยเองภาษาจีนและก็ภาษาอังกฤษด้วยไปติดตั้งที่ริมถนนหมายเลข12นะครับตรงนี้เป็นเส้นทางท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดครับรวมถึงจุดล่อแหลมอื่นๆในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากทั้งหมด12จุด จุดมุ่งหมายคือต้องการจะสื่อสารและก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยและกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ ไม่ให้หลงตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์หรือว่าหลงเชื่อการชักชวนไปทำงานออนไลน์ที่ฝั่งเมียนมาแบบผิดกฎหมาย นอกจากนี้นะครับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูก็ได้บูรณาการกำลัง3ฝ่ายนะครับทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองในพื้นที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่เพ่งเล็งตามแนวชายแดนประกอบด้วย พื้นที่อำเภอแม่สอดอยู่2จุดนะครับอยู่ที่บ้านแม่กุ ตำบลแม่กุและที่บ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวัน ส่วนอีกหนึ่งจุดคือที่บ้านช่องแคบตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ3จุดนี่แหละเป็นพื้นที่เสี่ยงที่มักถูกใช้เป็นเส้นทางลักลอบข้ามแดนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายครับ
ทางฝ่ายปกครองนะครับทางท่านนายอำเภอแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านกำนันถ้าหากว่าเราได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนถ้าพบเห็นต่างๆก็อยากให้แจ้งทางเจ้าหน้าที่ครับอาจจะพูดคุยไม่ได้หรือสื่อสารไม่เป็นก็ให้แจ้งเจ้าที่ทหารตำรวจได้ครับเรายินดีที่จะเข้าไป พูดคุยยินดีที่เข้าไปที่จะซักถามหรือว่าอำนวยความสะดวกหรือให้ความช่วยเหลือครับช่วงนี้สถิติก็ลดลงครับหลังจากที่เราเพิ่มความเข้มงวดแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็บางจุดที่มาถึงด่านห้วยหินฝนเมื่อเขาได้รับทราบข้อมูลก็เขาก็ไม่เข้าแม่สอดเขาก็เดินทางย้อนกลับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีขึ้น